สวัสดีครับมาพบกับรายการ The Kop Inside กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะมาพูดเรื่องข่าวคราวฟุตบอลของลิเวอร์พูลเหมือนได้ใกล้ชิดติดขอบสนามแอนฟิลด์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีข่าวไม่สู้ดีนักสำหรับแฟนๆ The Kop นะครับ ซึ่งเวอร์จิล ฟานไดค์ของพวกเรานั้นเจ็บนะครับในการลงแข่งทีมชาติ ก็ต้องมาดูกันว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นข่าวข่าวแรกนะครับที่เราอยากเอามานำเสนอให้คุณผู้ชม แฟนๆลิเวอร์พูลนะได้รับชมกันนะครับ แฟนหงแดงนะครับก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นักนะครับหลังจากที่ฟานไดค์เจ็บในเกมทีมชาตินะครับกัปตันทีมเนเธอร์แลนด์นะครับได้รับบาดเจ็บบริเวณนิ้วนางข้างซ้ายและก็ข้อเท้าในเกมฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกเสมอนอร์เวย์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับถึงแม้ฟานไดค์จะฝืนลงเล่นให้จบเก้าสิบนาทีแต่สีหน้าระหว่างให้แพทย์ดูอาการนั้นไม่ค่อยที่จะดีนักนะครับซึ่งโดยเฉพาะบริเวณที่นิ้วนางข้างซ้ายที่ต้องเอาผ้าเทปพันเพื่อระงับการปวดเอาไว้ทางสโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงแฟนๆบอลลิเวอร์พูลได้มาแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์นะครับว่าในเกมนัดต่อไปที่จะพบกับมอนเตเนโกลุยฟานกันนะครับกุนซือกังหันสีส้มเขาจะให้ได้พักรักษาการบาดเจ็บดังกล่าวให้หายขาดนะครับนี่ก็เป็นข่าวข่าวอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากอาการของฟานไดค์ยังไม่ดีขึ้นสโมสรลิเวอร์พูลเองก็มีทั้งโจโกเมสแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้แล้วก็เนธานียลฟิลิปนะครับคอย standby เพื่อลงเล่นเซนเตอร์ฮาฟคู่กับโจเอลมาติฟนะครับในเกมที่จะพบกับลีดยูไนเต็ดวันที่ สิบสอง กันยายนนี้อยู่แล้วนะครับส่วนตอนนี้ฟานไดค์ก็ให้สัมภาษณ์กับบ้านเกิดหลังเกมกับนอร์เวย์อยู่ๆก็มีแฟนบอลเข้ามาเพื่อขอถ่ายรูปเซลฟี่กับเขาแต่เจ้าตัวก็ได้ตัดสินใจผลักแฟนบอลคนนั้นออกไปซึ่งการกระทำดังกล่าวของเขาได้รับการชมเชยจากแฟนบอลว่าเป็นสิ่งที่ถูกแล้วเพราะนอกจากจะเป็นมารยาททางสังคมที่แฟนบอลไม่ควรทำยังเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับทางนี้ก็เป็นข่าวข่าวล่าสุดนะครับแต่เจ้าตัวนั้นก็ถ้าณตอนนี้ผลออกมาว่ายังไม่หายขาดหรือยังไม่สามารถลงสนามได้นะครับก็อาจจะได้ชมฟอร์มของอิบราฮิมาโกนาเต้ก็เป็นได้นะครับซึ่งก็อาจจะจับคู่กับนาเธอร์ฟิลิปไม่ก็เจอมาติฟนะครับโจโกเมสก็มีนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในนัดวันที่ สิบสองนะครับที่จะลงสนามพบกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับก็มาให้กำลังใจทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟานไดหรือว่ากำลังใจของทุกคนในทีมของพวกเรานะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้ทุกคนนั้นสู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อชัยชนะของพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ